สวัสดีครับทุกคน เช้านี้เราอยู่ที่ BYD เจียงอุดรนะครับ ตอนนี้เรามาชาร์จแบตก่อนออกเดินทางกลับกรุงเทพนะ หลังจากที่ เมื่อคืนนอนที่ในเมืองอุดรนะครับ นอนที่โรงแรมนะ แล้วก็ ตอนเช้าก็แวะมาชาร์จแบตก่อนก่อนกลับก็ว่า กลับหลังจากนี้ก็จะ แวะกินข้าวก่อนนะครับ เราดูร้านอาหารไว้เป็นร้านส้มตำ ร้านส้มตำร้านหนึ่งนะ เดี๋ยวแวะไปดูกันครับ ตอนนี้ โอ้ตู้นี้อยู่สูงมากเลยนะเนี่ย ต้องมีบันไดขึ้นนะตรงนั้นนะ แต่มันกดกดไม่ถึงนะว่าจะกดให้ดู เดี๋ยวไปดูในรถกันครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เรา หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังไฟเข้าอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเก้า เหลืออีก สามสิบสี่ นะครับ ที่รถจะบอกว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราไม่ชาร์จเต็มนะครับ ชาร์จสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ เดินทางไปที่ร้านอาหารแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังไฟเข้าอยู่ที่ สามสิบจุดเก้า กิโลวัตต์ ตอนแรกกะว่าจะชาร์จแค่ แปดสิบห้า นะครับ แต่ว่า มีคนไปเข้าห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวรอเข้าห้องน้ำสักครู่ครับ เดี๋ยวก็ ในระหว่างนี้ก็ชาร์จแบตไปพลางๆก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถ ส้มตำเจ๊ไก่อุดรนะครับ สาขาหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ นะครับลานจอดรถกว้างใช่ จอดได้หลายคันนะครับเดี๋ยว มีที่จอดรถข้างข้างข้างในร้านนะ นี่ครับ เจ๊ไก่อุดรสาขาหนึ่ง อาหารมาไวมากครับเพื่อนๆวันนี้นะ เมื่อกี้
ยังไม่ถึงสิบนาทีเลย
เออยังไม่ถึงห้านาทีเลย
ยังไม่ถึงห้านาที
เมื่อกี้เดินไปไปหยิบ จานกับน้ำตรงนั้นนะ แล้วก็มานั่งแป๊บเดียวนี้ส้มตำมาแล้วนะ
อันนี้หนึ่งร้อยตามป่า
เออ
ไก่ย่างร้อยห้าสิบ
ไก่ย่างร้อยห้าสิบ
คอหมูย่าง
เมนูเยอะมาก อันนี้ยังไม่หมดนะเนี่ยเราสั่งมายังไม่หมดนะ บรรยากาศโต๊ะนั่ง เยอะมาก
คอหมูย่างร้อย
ไม่ร้อนครับวันนี้ แต่เดี๋ยวขอ อนุญาตกินก่อนเออ
เอือนมาแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กับอะไร
ข้าว
ข้าว แป๊บเดียวมาแล้ว
แล้วก็หอย
ตอนนี้อาหารเรามาครบแล้วครับเพื่อนๆ มี ต้มหอย ต้มหอย
อืม
แล้วก็คอหมูย่าง ตำป่า แล้วก็ไก่ย่างนะครับ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ แล้วก็ข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียวหนึ่ง
เออ ข้าวเหนียวหนึ่ง ไปกินข้าวกันครับ หมดเกลี้ยงเลยครับเพื่อนๆ ไม่เหลือสักอย่าง <laughs> ส้มตำนี่แทบไม่เหลือ ไม่เหลือเส้นและหมดทุกอย่าง อิ่มมาก อร่อยมาก ไป เราเดินทางกันต่อครับ สถานีต่อไป ตอนนี้เราอยู่ที่ทรินคอฟฟี่นะครับ อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ นี่เราจอดรถไว้ข้างๆร้านนะ ไป เดี๋ยวเราไป สั่งกาแฟกันครับ ได้อเมริกาโน่เย็นมากับชาไทยแก้วหนึ่งนะครับ ไปเดินทางต่อสถานีต่อไปเดี๋ยวไปชาร์จแบต ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีชาร์จของการไฟฟ้านะครับ ตรงปั๊มปตทเลยแยกบ้านวัดมานะ ตอนนี้แบตเตอรี่เรามี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าแอปของ พี เอ เมื่อกี้เติมตังค์ไม่ได้นะ ดีนะเรามีเงินอยู่ในแอป แปดสิบ กว่าบาท เติมไว้ครั้งก่อนนะครับ ก็สามารถชาร์จได้ครับ ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้ว ตอนนี้มีอยู่สี่ตู้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างนอก วันนี้มีห้าตู้นะ ห้าตู้นี้มีรถชาร์จเต็มเกือบทุกตู้นะครับ ตู้ละหนึ่ง หนึ่งคัน สามารถรองรับรถได้สิบคันนะครับ ไฟแรง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ต่อ ต่อหัวนะครับ เดี๋ยวเรากำลังชาร์จอยู่ อันนี้ของเรา ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ มีรถชาร์จเต็มเกือบทุกตู้ ตอนนี้แบตเตอรี่มี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กำลังไฟอยู่ที่ แปดสิบสามจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ไฟเข้าเต็มที่นะ แรงมากเลย นี่ครับ ชาร์จ ตู้หนึ่งคันหนึ่งนะครับ ก็กำลังไฟ แปดสิบสาม นี่ก็เต็มที่ของ DOLPHIN แล้ว ตอนนี้เราหยุดชาร์จแล้วนะครับ ได้แบตเตอรี่มา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือตู้ไอแอปของ พี เอ มันเติมเงินไม่ได้นะครับ เหลือตังค์อยู่ แปดสิบ กว่าบาทก็ได้มาแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปต่อ หาชาร์จต่อข้างหน้าครับ พอเลี้ยวออกจากสถานีชาร์จฝนนี่ตกมาเลยนะครับเพื่อนๆ นึกว่าจะไม่เจอฝนซะแล้ว ข้างหน้านี่มืดมาเลยครับ ฝั่งซ้ายนะ มืดมาเลย แต่ไม่รู้ว่าจะโดนฝน นานแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราตั้งไป จี พี เอส ไปที่ สถานีชาร์จของไลเวย์นะครับ ลง มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะเอ้ย หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที ตอนนี้เรามีแบตวิ่งได้ สองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ไปเดี๋ยวไปดูว่าข้างหน้าเดี๋ยวจะไปหาชาร์จที่ไหนนะครับ ตรงไหนว่างก็ ชาร์จ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่โคราชนะครับ เมื่อกี้ไปเติม พี เอ เอ นะครับ แล้วจะเติมเงิน พี เอ แอปขัดข้องนะ เติมเงินไม่ได้ เดี๋ยวไปชาร์จตู้เลเว่ในโคราชเอานะครับ น่าจะสะดวกสุดแล้วตู้เลเว่เนี่ย ไม่ต้องเติมตังค์ด้วย ตัดบัตรเอา ก็ตอนนี้แบตเตอรี่เรามี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ข้างหน้านี้มืดๆนะ มืดๆนะข้างหน้า เดี๋ยวดูอ่าอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถึงสถานีชาร์จของเลเว่ ในโคราชนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ศูนย์ BYD โคราชแล้วนะครับ แวะมาชาร์จแบตก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ BYD หนึ่งโคราช มี มาชาร์จอีกคันหนึ่งพอดี อ่า ตอนนี้แบตเตอรี่เรามี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แวะชาร์จก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ ไม่รีบนะ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ตอนนี้เรามีแบต แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหยุดชาร์จแล้วนะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ไป
เพราะว่าคนข้างๆไม่ไหว
ตอนนี้เวลา หกโมงเจ็ดนาทีนะครับเพื่อนๆนะ เราอยู่ที่ปั๊มเชลนะครับ ปั๊มเชลก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์ แวะเข้าห้องน้ำก่อนครับ เมื่อกี้ชาร์จแบตที่ศูนย์โคราชไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ จ่ายตังค์เรียบร้อย เดี๋ยวรอเข้าห้องน้ำก่อนพัก สักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็น่าจะ ยิงยาวไปชาร์จอีกทีน่าจะบางปะอิน ศูนย์ BYD ประตูน้ำพระอินทร์นะครับ น่าจะเป็นศูนย์ BYD ประตูน้ำพระอินทร์นู่นแหละ ตอนนี้เรามี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เวลาทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เราลงจากมอเตอร์เวย์เมื่อกี้นะครับ ฝนตกปรอยๆรถก็เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ แต่ไม่รู้ว่า ข้างหน้าเนี่ย รถจะเยอะหรือเปล่านะ ตอนนี้เรื่อยๆ ฝนปรอยๆ รถก็ ใช้ความเร็วได้ประมาณ แปดสิบ ร้อย ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ BYD ประตูน้ำพระอินทร์นะครับ เรามาถึงตรงนี้แบตเหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ มา แวะชาร์จก่อนเข้าบ้านครับ เดี๋ยวไปดูในรถกัน ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสองนาทีนะครับ จอดชาร์จรถ ครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในระหว่างนี้เดี๋ยวไป เข้าห้องนอนห้องน้ำก่อนครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มห้าสิบห้านะครับ เรามาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วทริปสองวันวิ่งไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้ชาร์จแบตไปร้อย นิดๆ ก็เลยรีบออกมานะครับ เพราะว่ามีรถอีกคันหนึ่งเขามารอชาร์จอยู่ เราก็ ชาร์จแค่พอ พอแบบ นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ชาร์จเยอะอะไรมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ